ด้วงเข้าทำลายยอดมะพร้าวมีวิธีการป้องกันและกำจัดยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเจอด้วงที่ต้นมะพร้าวของผมนะครับก็คือตอนนี้ต้นมะพร้าวผมเนี่ย เสียหายจากการโดนด้วงเข้าไปทำลายนะครับตอนนี้ก็น่าจะเข้าต้นที่สามแล้วบังเอิญต้นที่สามที่เพิ่งล่าสุดเนี่ยผมไปเจอ ล่าสุดเลยผมก็เลยถ่ายวิดีโอเอามาประกอบ ในการแชร์ครั้งนี้นะครับเริ่มจากผมสังเกตอาการว่าต้นมะพร้าวของผมนะครับคือปกติเนี่ยมันก็จะเป็นใบขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับใบตั้งขึ้นไปนะครับแล้วก็ เวลายอดอ่อนออกนะครับมันก็จะจะตั้งขึ้นไปเหมือนยอดแก่ที่เราเห็นเพราะว่าพอเขาเริ่มเป็นยอดแก่นะครับเขาโน้มมานะครับ ใบก็ยังปกติแต่คราวนี้เราเริ่มเห็นว่ายอดมะพร้าวของเราเนี่ยเริ่มขาด นะครับเริ่มมีการที่ว่าถูกกัดที่ปลายยอดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นว่ากาบของคอมะพร้าวเนี่ย มันเริ่ม จากเดิมที่มันชี้นะครับ มันก็เริ่มแบะออกนะครับคราวนี้ก็เลย ลองไปฟันที่ตรงหัว ของมะพร้าวดูนะครับตรงที่คอ คอยอดนะครับดูคราวนี้เราก็เลยพบ แมลงศัตรูพืชที่เป็นตัวยอดฮิตเลยที่เขาเจอกันในที่ปลูกมะพร้าวนะครับก็คือหนึ่ง ด้วงงวงนะครับด้วงงวงเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวเต็มวัยที่ผมเจอนะครับแล้วก็เป็นตัวดักแด้ที่มันออยู่ที่ยอดมะพร้าวนะครับ ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าด้วงงวงเนี่ยจะออกเป็นตัวสีส้มๆลายๆนะครับ แล้วก็จะ มีการมาอยู่ที่ยอดมะพร้าวของเรานะครับจะมีการเจาะรูไว้ตามข้างกิ่งนะครับแล้วมันก็จะเอา งวงของมันเนี่ยนะครับเอาไข่เข้าไปวางไว้นะครับที่คอมะพร้าวของเรานะครับแล้วมันก็จะฟักตัวออกมาเป็นหนอนหนอนเนี่ยมันก็จะทำการกัดกิน ต้นมะพร้าวของเรานะครับทำให้เกิดความเสียหายคือยอดมะพร้าวอ่อนของเราเนี่ยจะถูกด้วงพวกนี้นะครับกัด จนหมดนะครับใบมันก็จะเกิดความผิดปกติก็คือใบของมะพร้าวเนี่ยจะเกิดการแบะออกกลางออกนะครับแล้วก็ค่อยๆหุบลงอันนี้คือพฤติกรรมที่ว่ามันเข้าไปทำลายจนต้นนั้นนะไม่สามารถที่จะแทงยอดอ่อนออกมาได้แล้วนะครับก็คือด้วงงวงนะครับจะเป็นตัวสีส้มลายๆนะครับต่อมาเป็นด้วง ด้วงแรดนะครับคล้ายตัวคล้ายแมงกวานะครับแต่ว่าเขามันจะไม่ยาวและไอ้ตัวนี้ผมสังเกตอยู่ว่าบ้านผมเปิดไฟนะครับ แล้วมันก็บินมาที่บ้านบ่อยมากวันหนึ่งตัวสองตัวบางทีก็มาสามตัวเอ๊ะเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไม มันบินมาบ่อยจังก็เลยมาพบต้นเหตุนะครับก็คือมันมาอาศัยอยู่ที่ยอดมะพร้าวของเราแล้วก็เข้าทำลายเรียบร้อยทำให้ทั้งด้วงงวงนะครับด้วงแรดเข้ามาทำลาย ยอดมะพร้าวของผมเนี่ยคือ กัดกินจนยอดมะพร้าวเนี่ยมันเน่าแล้วมันก็ไม่แทงยอดออกมาใหม่นะครับโดย ด้วง แรดนะครับมันจะ มีตัวอ่อนที่เขาเอาไปเลี้ยงเป็นด้วงสาคูครับซึ่งถ้าเกิดแบบว่าเราเจอที่คอมะพร้าวซึ่งมะพร้าวของเราเนี่ยมันเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บมันมาทอดกรอบได้นะครับเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเวลาไปซื้อตามงาน วัดนะครับหรือว่าตามตลาดนี่มันแพงมากเลยนะคือด้วงสาคูเนี่ยแต่ต้องบอกว่ามันก็ร้ายมากเหมือนกันนะครับที่มันเข้ามาทำลายยอดมะพร้าวดังนั้น ในการที่พบ แมลงพวกนี้นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับจากการที่ไปศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็การกำจัดนะครับก็มีอยู่หลายวิธีคือหากเราเห็นว่ายอดมะพร้าวของเราเนี่ยยังปกติอยู่แต่เกิดมีอาการที่ว่าถูกรูนะครับมีเป็นรอยเจาะเป็นรูนะครับเราสามารถเอาผงกำมะถันนะครับ ใส่เป็นหลอดเล็กๆหลอดหลอดนะครับที่มีความแข็งอย่างเช่นพวกดอดหลอด เวลาเรากินชาไข่มุกอะไรพวกนี้นะครับที่มันจะเล็กๆสามารถแทงเข้าไปในรูได้เนี่ยก็เอาผงกำมะถันนะครับสอดเข้าไปในรูเพื่อไม่ให้ด้วงงวงนะครับมันมาวางไข่หรือจะเป็นพวกด้วงแรดมันมาวางไข่นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผม ได้เทคนิคมาจากพี่เขาที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับเขาแกปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับแกก็ใช้เป็นทรายนะครับ ผสมกับไอ้ลูกเหม็นที่เราใส่ที่ห้องน้ำนะครับเขาก็เอาใช้เป็นผ้าสีฟ้านะครับที่เป็นผ้ามุ้งนะครับผ้าไนล่อน ห่อทั้งทรายแล้วก็ ลูกเหม็นเนี่ยเอาไปไว้ที่คอมะพร้าวนะครับคอด้านบนแนบไว้ตามกกคอมะพร้าวนะครับก็จะทำให้ไอ้ด้วงพวกนี้มันได้กลิ่นแล้วมันก็จะไม่มาเข้าที่ ยอดมะพร้าวของเรานะครับอีกอันนึงที่ผมใช้ผมก็ใช้เป็นสารที่ผมมีอยู่เลยเพราะว่ากำจัดแบบด่วนๆคือเอาสารอะบาเมกตินนะครับใส่เซลิ่งเลยผมก็เดินฉีดตามรูเข้าไปนะครับเพื่อที่อัดเข้าไปทั้งตัวที่มันเป็นตัวเต็มวัยหรือจะเป็นพวกอะไรที่มันมาไข่อะไรพวกนี้นะครับผมก็อัดเข้าไปเพื่อเข้าทำลายสุดท้ายก็ ยอดมะพร้าวกลับมาปกติแต่ก็มีบางต้นที่ช่วยไม่ทันคือมันก็ตายไปในที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่เสียหายไปแล้วก็ประมาณสามต้นนะครับเหลือแต่ต้นเปล่าๆนะครับก็ถูกด้วงพวกนี้กำจัดวันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังว่าเออเนี่ยเราเจอแบบนี้นะครับแล้วก็เอา วิดีโอมาประกอบทุกท่านจะได้ ไปแก้ไขกับต้นมะพร้าวที่ทุกท่านเจอได้อย่างทันท่วงทีอาจจะแบบไม่ทันถ้าเราทำไม่ทันนะครับก็จะเหมือนผมคือมันเข้าทำลายแล้วก็มะพร้าวของเราก็จะตายในที่สุดนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันวันนี้สำหรับการ กำจัดนะครับแล้วก็ดูลักษณะของด้วงที่มันเข้าทำลายว่ามันเป็นยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันทางถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ